ใครที่ยังไม่ได้โยนบัวถวายหลวงพ่อโตเดี๋ยวเรือจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะใครที่ยังไม่ได้โยนบัวถวายหลวงพ่อโต เดี๋ยวเรือจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยบาทจ้ะอันนี้ยี่สิบบาทก็เลยไม่ได้แจก อาสาธุโยนบัวสักการะหลวงพ่อโต ใครยังไม่มีดอกบัวไปบูชาดอกบัวที่กำละสี่สิบบาท สี่สิบบาทถ้าใครรับดอกบัวแล้วเอาไปไหว้พระที่บ้านพรุ่งนี้วันพระทำบุญตักบาตร ฮะ หนึ่งกองหนึ่งร้อยกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือท่านระวังไว้นะครับใส่กระเป๋าสะพายสะพายไว้ด้านหน้าอย่าสะพายไว้ด้านข้างอย่าสะพายไว้ด้านหลังเดี๋ยวกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือจะหล่นหายยังไม่มีเหตุการณ์กรีดกระเป๋ายังไม่มีเหตุการณ์ล้วงกระเป๋าเป็นการเตือนตอนนี้ประชาชนมาเยอะมากระวังกระเป๋าสตางค์ระวังโทรศัพท์มือถือระวังของมีค่าจะหล่นหายอ่ะตรงนี้หนึ่งร้อยบาททำบุญทอดพระป่าร่วมสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมรับภาพหลวงพ่อโตภาพใหญ่พี่สาวรูดซิปกระเป๋าด้วยนะเออหนึ่งร้อยบาทอ่ะห้าใบ ห้าใบ นะตรงนี้อ่ะสาธุขอให้รวยขอให้รวยทำบุญทอดพระป่าร่วมสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนเราได้สร้างศาลาจตุรมุขเหมือนกับเราได้สร้างบ้านกฐินพระราชทานกองแม่รับอะไรเอ่ยรับพระใช่ไหมอ่ารับพระตรงนี้ ทำบุญทอดพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหม วันนี้นะครับเป็นวันโยนบัวสักการะหลวงพ่อโตหนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทยตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาแล้วเรือหลวงพ่อโตนั้นผ่านบริเวณหน้าวัดไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดโบราณบางพลีแล้วก็อยู่ที่เราไปทางด้านโน้นไปเลยวัดบางพลีหน้าเลยหน้าเลยเออเดี๋ยวเรือจะ ใส่ตู้ผิดแล้วเออตอนนี้เป็นภาพหลวงพ่อโตอ่ะหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาททำบุญทอดพระป่าร่วมสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมสาธุอันหนึ่งร้อยบาทรวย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 ทำบุญทอดพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมรับเป็นภาพหลวงพ่อโตภาพ หนึ่งร้อยบาทร่วมบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมสาธุพุทธาโพธาให้ลาภมาเงินดีธัมโมโพธาก็ขอให้ลาภมาเงินดีสังโฆโพธาก็ขอให้ลาภมาเงินดีรวยรวยรวยทำบุญทอดพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมสาธุตั้งหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาททอดพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมสาธุขอให้รวยขอให้รวยร่วมบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขตรงนี้กฐินอยู่ตู้โน้นนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทตรงนี้พระป่า ผ้าป่าสร้างศาลาจตุรมุขทำบุญทอดผ้าป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหม ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันปลูกดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลทอดผ้าป่าสร้างศาลาจตุรมุขร่วมกันได้เอ่ยพุทธาโภคาลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคาลาภมาเงินมีสาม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  ธัมโมโภคาลาภมาเงินมีเงินทองไหลมานะชาลุติเงินทองไหลมานะชาลุติขอให้รวยขอให้รวยอ่าบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหม
เออเรื่องเล็กสำหรับเรา
อยู่ข้างในอยู่ได้ไปไป
เราบิดมอเตอร์ไซค์ไปได้
เดินเข้าไปได้อยู่ทางซ้ายมืออยู่ทางซ้าย หนึ่งกองหนึ่งร้อยหกสิบบาทร่วมทอดพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหม ขอให้รวยขอให้รวย ร่วมบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหม ตรงนี้ขอกองละหนึ่งร้อยบาทปฏิภาณกองละหนึ่งร้อยหกสิบบาทรับเหรียญหลวงพ่อโตเหรียญดินสมาเหรียญพ่อโตเหรียญกระไหลทองเหรียญหลวงพ่อโต รุ่งมั่งมีสีสุขร่วมบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมขอให้รวยขอให้รวย
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะทุกชิ้นไม้นะก็ทุกชิ้นมาเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ห้าร้อยหนึ่งพันราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ร้อยเดียวทุกชิ้นค่ะย้ำว่าหนึ่งร้อยบาททุกชิ้นเลยจ้ะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ขายเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะแวะดูแวะชมได้เลยนะคะกับโกดังของเล่นโคตรถูกบายกระทงทอยนะคะสนใจที่ไหนเดินเข้ามาดูมาชมได้เลยนะคะเมื่อคืนเราเติมของกันมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายการนะจ๊ะ
วันนี้ไอเดียพอดีครบครบเลย
เหรียญหลวงพ่อโต เหรียญดินเสมาเหรียญเนื้อกำไหลทองเหรียญหลวงพ่อโตเหรียญเรื่องมั่งมีสีสุขหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาท ทำบุญถวายพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขตรงนี้หนึ่งร้อยบาทและรับภาพหลวงพ่อโต หนึ่งร้อยบาทรับภาพหลวง พ่อโต ทำบุญหนึ่งร้อยบาทรับภาพหลวงพ่อโต ขออนุญาตใส่ตู้เลยนะแม่นะ หนึ่งร้อยบาทสาธุอนุโมทนาบุญด้วย ร่วมบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์พระมหาพรหม กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ ใส่กระเป๋าสะพายสะพายไปไว้ด้านหน้าอย่าสะพายไว้ด้านข้างอย่าสะพายไว้ด้านหลังเดี๋ยวกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือจะหล่นหายรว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 ย ร่วมบุญพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์พระมหาพรหม ทำบุญถวายจตุปัจจัยทอดกฐินกฐินพระราชทานกองละหนึ่งร้อยหกสิบบาท รับเหรียญหลวงพ่อโต เหรียญดินเสมาเหรียญหลวงพ่อโต เนื้อกระไหลทองเหรียญหลวงพ่อโต รุ่นมั่งมีสีสุขหนึ่งกองหนึ่งร้อยหกสิบบาท กฐินกฐินกฐินพระราชทานกฐินทานทั่วไปสมัยนี้ล้วนเป็นที่ศรัทธามหาศาลพร้อมไปด้วยปัจจัยไทยทานส่วนเงินนั้นบำรุงวัดพัฒนาแม่ทำอะไรเอ่ย รับนี่เนาะ รับนี่เนาะห้าใบเลยอาสาธุ รวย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 แม่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะขนาดนี้เลยนะถ้าล่างเลยปฏิทินปีหกเจ็ดนะเออจะหมดแล้วด้วยอ่าเหลืออยู่เท่านี้แหละขนกลับมาเออให้หมดไปเลยหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาทร่วมบุญพระป่าได้สร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์พระมหาพรหม ทำบุญทอดพระป่าสร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหมรวยรวยกฐินอยู่ตู้เซฟไปโน้นนะครับกฐินอยู่ตู้เซฟไปโน้นอ่าตรงนี้พระป่าสร้างศาลาจตุรมุขใบใหญ่ขนาดนี้เลยนะพี่สาวนะ หนึ่งกองหนึ่งร้อยบาทร่วมบุญทอดผ้าป่า สร้างศาลาจตุรมุขถวายองค์ท้าวมหาพรหม หนึ่งกองหนึ่งร้อยบาทพุทธาโภคาให้ลาภมาเงินมีธัมโมโภคาก็ขอให้ลาภมาเงินมีสังโฆโภคาก็ขอให้ลาภมาเงินมีแหมวันนี้ได้พัดลมกันคนละตัวคนละตัวเลยนี่จากไทยชูรสตาชดามาแจกพัดลมคนละเครื่องละเครื่องเลยแต่หิ้วกลับบ้านนี่มางานรับบัวหนึ่งเดียวในโลกแห่งเดียวในประเทศไทยได้รับพัดลมไปคนละตัวคนละตัวเลยพัดลมมือถือเออ กล่องนี้ก็ไม่เอากลับก็ถวายวัดก็ได้นะกล่องเปล่าเนี่ยถวายวัดก็ได้นะอ้าวพี่แอดรับกล่องเปล่าไว้หน่อยไว้ใส่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปทั้งดอกบัวดอกบัวนั่นเออ กล่องเปล่ากล่องเปล่าเออเอาไว้ใช้เรามีมันมีเครื่องที่ต้องใช้ขอบพระคุณมากเลยนี่นะไทยชูรสตาชดาและคู่ชัวร์คู่ไทยไทยชูรสตาชดานี่มาแจกพัดลมกันคนละเครื่องละเครื่องมาทุกปีเลยนะไม่เคยขาดเลย
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วกันครับพี่น้องสวัสดีครับ
มาช้ามาเร็วมาทุกปี